ข้อ สิบห้า เขาถามว่าข้อใดถูกนะ ก็ข้อ หนึ่ง u v เนี่ยมันจะเท่ากับขนาด u ขนาด v cos theta เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเท่ากับตัวนี้นะ กระจายกำลังสองเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้นะ ฝั่งขวาเนี่ย u u จะเท่ากับขนาด u กำลังสอง แล้วก็ v v ก็จะเท่ากับขนาด v กำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะเท่ากับตัวนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมีส่วนนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปคูณกับตัวนี้ cos theta เนี่ยมันจะน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง เอามายกกำลังสองก็จะยังน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งอยู่นะ ถ้าเกิดเอาตัวอะไรก็ตามมาคูณด้วยตัวที่น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งเนี่ย ค่ามันจะมีแต่น้อยลงเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้นะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผิดนะ ข้อสองเขาถามว่าถ้าอันนี้แล้ว u ตั้งฉากกับ v จริงไหม ก็ตัวนี้เอามาเขียนใหม่ก็เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนกันกับตัวนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ฝั่งซ้ายก็จะเท่ากับตัวนี้ไปเลย ฝั่งขวาเนี่ยกระจายกำลังสองเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ตัดตัวนี้ทั้งสองข้างก็จะเหลือแบบนี้นะ ก็ย้ายกำลังสองไปก็จะได้ตัวนี้เท่ากับบวกลบหนึ่ง ก็จะได้ซีตาเนี่ยเท่ากับศูนย์กับหนึ่งร้อยแปดสิบนะ ถ้าเกิด u กับ v ทำมุมศูนย์หรือหนึ่งร้อยแปดสิบกันเนี่ย แปลว่า u กับ v ขนานกันนะ ก็จะไม่ได้ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นข้อสองก็ผิดนะ ข้อสามเขาให้ตัวนี้มา แล้วถามว่า u v เท่ากับสิบสองจริงไหม ก็ถ้าอยากได้ u v เนี่ย เราจะย้าย w ไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง ให้ u กับ v อยู่ด้วยกันนะ แล้วก็จากประโยคนี้เนี่ย เราก็จะได้ว่าประโยคนี้จะต้องเป็นจริงนะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะใช้กฎของ cos ในรูปของการ dot vector ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็เขาให้ขนาด u เท่ากับสาม ขนาด v เท่ากับสี่ ก็แทนลงไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็ลบ w เนี่ยมันจะคือเวกเตอร์ w ที่มีทิศตรงข้าม เพราะฉะนั้นขนาดของลบ w เนี่ยมันจะเท่ากับขนาดของ w นะ ก็เอาเจ็ดตรงนี้แทนลงไปก็จะเป็นแบบนี้ ก็ยกกำลังสอง แล้วก็ย้ายตัวเลขไปรวมกัน แล้วย้ายสองไปหาร ก็จะได้ u v เท่ากับสิบสองนะ เพราะฉะนั้นข้อสามก็ถูกต้องนะ ข้อสี่ ฝั่งซ้ายเนี่ยใช้กฎของ cos ในรูปของการ dot vector นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็ผิดนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสามนั่นเอง